มาแล้วนะคะ น้องแต๋วของเรา น้องแต๋วไปแอ่วหาบ่าวนะคะ บ่าวบ้านใต้เนาะ น้องแต๋วอยู่บ้านเหนือ นี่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 ฮะ เรามาทักทายกันเนาะ หืม น้องกินข้าวกับหยัง ข้าวคลุกน้ำแกงก่อหืมหรือว่าอาหารเม็ด อืม โอ้
แซ่บแซ่บ
หืม ลูกชื่อน้องแต๋ว แม่ชื่อแม่แต๋ว ไปละ ไปเอาหาบ่าวละ รถเนอะน้องดูรถด้วยนะ ดูรถตัว รถมารถมาลูก รถมา อืม ดูรถตัวนะ น้องเป็นสาวบ้านเหนือเนาะ ไปยังหาบ่าวบ้านใต้เนาะ น่านเดือบเดือบไปละ ห่างจี้เลย น้องแต๋ว น่านไปแล้ว ไปละไปละ ไปโลด นานนานนานไปแล้ว แอวกับบ่าวมากู้คืน อืม นั่น ไปโลดไปโลด นั่น ไปโลดไปแล้ว